สวัสดีค่ะ ทุกคนจ้า มื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมากินน้ำนัวขนมจีนของ KPP นะคะ มื้อนี้จะกินกับผักผงชูรส หรือผักชายาเนาะ มานี่ลูกมาใกล้ๆ เอาไปลวกไอมักกิน ไอว่ามันหวาน ผักอันนี้นะต้มใส่ไก่ก็แซ่บแซ่บ ปานต้มใส่สมุนไพร เขาเจ้าว่าวดอกวะ บ่เคยซิมดอกสมุนไพร แต่เขาว่าให้ฟังอะนะ คนที่เคยกินอะนะ ยอดอวบขนาดเอาไปผัดก็แซ่บ บางคนก็แพ้ยาเลยจ้ะ สิกินข้าวไวมือสิจ้อย แม่นแหละเขามีผักหยังนำอยู่เฮือนเฮา
แม่น
สตอ
เออ
สตอน้องคนนั้นส่งมาให้ ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปกินกับอันนี้แหละ แล้วก็อะไรอีก มีผักแหละ ยุงกัดด้วยจ้ะ ยุงลาย จุดด่างดำ อันนี้เจ้าของเฮือนบ่อยู่ด้วยจ้ะ มาลักเอา บ้านเฮามันก็แบบนี้พี่น้อง ไอเพิ่งมาจากกรุงเทพฯเป็นวันแรกนะคะ วันนี้ ไปแหย่ฮูดังเรียบร้อยได้จ้ะ บ่ได้ติดอีหยัง ปลอดภัย ลูกหลานมาอยู่นำได้จ้ะ บางคนภาษีแบบว่าไม่รับผิดชอบต่อสังคม ตรวจหน่อยได้ไหม ประมาณนี้เนาะ แหย่แล้วได้เนาะเกณฑ์เนาะ
แหย่แล้วจ้ะ
ผลออกมาคือบวก
<laughs> ไม่จ้ะ ลบจ้ะ
เมื่อวันนี้เรามาในธีมสงกรานต์นะคะ ไปซื้อเสื้อมา 120 บาท เขาบ่ซักเลยนะ พยายามขี้เจ๊กมันออก ค่อยใส่เลย นี่มาเบิ่งฝั่งนี้ รักผักกระเจ้าก่อน ใส่จะถ่ายดู เจ้าใส่กันสั่นหรือยัง
ใส่แล้วจ้า
พี่น้องจ๋า วันนี้เนาะ ก็เป็นวันแรกที่เรามาถึงกุสุมาลย์นะคะ เราก็มากิน เป็นขนมจีนน้ำนัวเนาะ หลายคนบอกว่าอยากให้พี่ไอต้มให้กินนะคะ ต้มให้ดูวิธีการทำนะคะ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำนัวสูตรปลาร้า 3 ห่อ 100 บาท เราจะไม่กินถึง 3 ห่อนะคะ เพราะว่ากินไม่เคยหมดเนาะ วันนี้เอาแค่สองเนาะลุงเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้เราสี่ อู้ ไฟไหม้เฮือนข่อยสู นี่เป็นผักชายา ผักผงชูรส เอามาตั้งหลาย ได้สำนี้ เอาไว้ตรงนี้ ก็เอาขนมจีนมาต้มประมาณ 3-5 นาที แล้วเราก็มาซิมว่าเส้นมันพอดีสุกหรือยัง เราจะพูดไทยนะคลิปนี้อ่ะ
ให้พูด ให้พูด
อาจจะซอดลาวก็ขอโทษหลายๆ เพราะว่าบางคนบาง FC เพื่อนบอกว่าพูดไทยให้แหน่
พอดีเป็นคนอีสานจะพูดบ่ค่อยเนาะ
บ่คอดเนาะ เว้าบ่คอดพี่น้อง ขอโทษหลายๆเลยจ้ะ ข่อยก็อยากเว้าคือกัน
แต่ว่าสำเนียงเจ้าบ่อีสานอีหลี สำเนียงแบบ
สำเนียงข่อยแบบไหน
เหมือนสิเว้าไทยแต่บ่กะบ่
ก็ยังฮู้ว่าเป็นอีสานแบบนี้เนาะ
ใช่ เป็นคนอีสาน แต่ว่าบ่ได้บอกแบบอีสาน อีสานจ๋านะ หน้าเราก็ชมพูอ่องตอง
แม่น
เราก็ต้องเฮ็ดคอลลาเจนแล้วแหละ ใช่ อีหลีเด้
ไม่ต้องบลัชออนเลยนะหญิง
นี่นะคะ
แม่น่ะ
ถึงจะเห็นในกล้องว่าสวยแล้ว
เออแล้วว่ายังบ่จบแล้ววันนี้นะ พ่ออยู่บ่นี่เอาสามห่อบ่หิวแฮงบ่เกต หิวน้อยๆน้อง คนที่ติดตามอายนี่แหละเพิ่นก็เป็นเมียฝรั่งเนาะคนฝรั่งเศส เพิ่นน่ะถ้าเอาสามีเพิ่นพูดใครเป็นคนนั้นน่ะทักหาอายหน่อยได้อจ้ะอายรู้สึกดีใจที่มีคนจำอายได้ เพิ่นน่ะนั่งท่าผัวอยู่ข้างนอกนะอายออกมาจากสถานทูตแล้ววันนี้เราก็แนมเบิ่งนะอายแล้วเทื่อนึงแล้วเราเห็นหน้าแบบนี้แนมไปอีกนายย่างมาวันนี้นะอายก็รู้สึกว่าเออคนนี้ต้องรู้จักนะอายแน่นอนเลยนายก็ย่างข้ามถนนมาเพิ่นก็ทักอ่ะใช่น้องอายหรือเปล่าคะพี่เป็น FC นะพี่ดูตลอดเลยเพิ่นว่านะอายก็เข้าไปขอบคุณเพิ่นจังนั้นจังนี้อายก็บ่ได้อยู่กับคุยกับเพิ่นนานดอกแล้วอายก็ย่างออกไปแล้วเพิ่นบอกว่าตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกเพิ่นว่าอายขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อตัวจริงอายน่ะสวยพิงค์ แม่นบอกโบ
เพราะว่าเรากินคอลลาเจนเลยจ้ะ
เออ พอซื้อก็ซื้อได้มาเผ็ดขวดคอคุ้มมือโหลดสุดยอดดิ นี่นะคะ อย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นใสอย่างนี้นะคะ เส้นจะใสมาก นี่เราก็ชิมดู
อุ้ยน่าอาย
ตอเป็นอะไรที่เลิศมาก
ให้เพื่อนเบิ่งดูสตอสังเกตโบสตอนี้ไอสั่งมาจากน้องกระเช้าแล้วไงนะคะ280 บาทจ้ะ10ฝักเนาะ อายก็สั่งตั้งแต่ลงจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพเอ้ยก่อนที่จะลงจากกรุงเทพ
เหี่ยวปะ
บอ
เออเออเออ
มาส่งกับเมืองเลยเด้
สตอนะคะ สั่งได้นะคะ ผู้ใดอยากสนใจก็ทักไอมาได้เด้อเดี๋ยวไอจะ ให้ช่องการติดต่อของน้องเพื่อนเนาะจะเนาะมาค่ะ ไปกันเลย
โอ้ยน่าอายนะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาเจอกับโบอีกแล้วเด้อ วันนี้โบก็มาเปิดก่อนเด้อ วันนี้นะเราจะมาแอบชิมก่อนเด้อ ตอนนี้ KPP กำลังไปทำอาหารอยู่ข้างหลังแต่ตอนนี้เรามาตั้งก่อน
ตาล็อกแรก
วันนี้มาขายสวยนะคะ ไม่ได้มาขายขำเด้อ วันนี้จะกินก่อน จะชิมก่อนเด้อ ชิมจากคำสองคำเด้อ แล้ว KPP ก็จะมา ชิมก่อนนะคะ โอ้ ชิมก่อนนะคะ อันนี้คือ ข้าวปุ้นน้ำนัว อันนี้คือข้าวปุ้นน้ำนัวเด้อ อันนี้ เส้นเล็กเหนียวนุ่ม เราจะชิมก่อน ชิมแบบไหนดี ชิมก่อนนะคะ อร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองชิมดูเด้อ นะคะ ข้าวปุ้นน้ำนัวเด้อของ KPP ต้องปากจุลูแบบนี้นะคะ ถ้าปากไม่จุลูก็คือของปลอม นี่นะคะ 3 ห่อ 100เด้อ นี่นะคะเราจะชิมอีกคำหนึ่งให้เบิ่งเด้อ ชิมให้ดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ KPP จะมา เดี๋ยวขอลงลิฟต์ก่อน
ลิฟต์บ่ลงลิฟต์ข้างอะ
รีบค่ะ KPP สุเรนูนครนะคะ อร่อย อร่อย นายขออันนั้นได้ปะ
จ้า
นายสีเสียบ บอ ไป กินเลยค่ะ อืม อืม บักเพชร เฮาสิอิ่มอยู่บ่นี่ว่าด้วยอิ่มก็ซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวกินอีกนะเนาะ กินซ้ำที่มี
จะกินอิ่ม
จะกินโป่มหลาย ขึ้นฮอดเมละ
คือหอนแหงใจสิขาดแล้ว ทำไปต่าง
ผู้ใดสนใจก็ทักได้เด้อจ้า3ห่อ100 บาทนะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตใช้มือนะคะ สิตกอยู่บ้าง สตอน้องสาวเพิ่นส่งมาให้กินจากใต้ ขอบคุณมากๆนะคะ เอาอย่างลูก ข้างนอก
ค่ะ
สดก็ได้ระวังมันเค็มแฮง
เข้าใจ
ถ้ามีหมูอยู่นะเนาะเดี๋ยวเป็นอย่างรอบแรก
ค่ะ
บอกได้คำเดียวว่า
ไข่บ่แซ่บผักบ่แซ่บ
ค่ะใช่
มีแต่แนวเหม็นๆมาเนี่ย ขาดแต่หอม ก็สิกินใส่หอม ขึ้นหอดขนาดอยู่ กรุงเทพขึ้นฮอด บ้านเฮาขึ้นฮอดดอกกระจงดอกกระเจียว
ฮอตโคก
ค่อยสิว่าอย่างให้ฟังขามานะค่อยตกเครื่อง ค่อยไปลงอุดรบ่ ถ้าพ่อใหญ่หูนี่ด่าค่อยเล่นซื่อๆค่อยบ่บอกแล้ว ค่อยคิดว่าค่อยออกเป๊ะแล้ว รถติดอยู่อโศกค่อยติดสงักเลย ค่อยเลยตกเครื่อง ถิ่มตั๋ว บินไปสกล ค่อยบิน4 โมงค่อยเบิกเวลาผิด ก็คิดว่าค่อยบิน5 โมง ຂ້ອຍອອກມາ 2 โมง 40 ລົດຕິດຢູ່ອະໂສກເຄິ່ງຊົ່ວໂມງ ໃຈຕຸບຕັບ ຕຸບຕັບ ຕຸບຕັບ ເຕັ້ນດີຂະໜາດເລີຍ ເປັນເທື່ອແລກທີ່ຕົກເຄື່ອງ. ບໍ່ກ້າບອກພໍ່ໃຫຍ່ ຖືກແນ່ນອນ. ເບິ່ງເວລາຜິດ ກະເວລາຜິດຈັກໜ້ອຍ ພໍໄປເຖິງປຸບ ເຄົາເຕີປິດ ເສຍໃຈແຮງຂະໜາດ ແຄ່ນາທີອະໂບ. ຖ້າຫຼາຍກວ່າຫັ້ນກໍຊິບໍ່ເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ.
ນາທີດຽວບໍ່?
ທີ່ເພິ່ນທັກຫາອ້າຍນະ ແລ້ວບັດນີ້ກໍເລີຍໄປຖາມຫາສາຍການບິນໄປນະຄອນ ບໍ່ມີ ພັນ ວ່າຊິເໝົາແທັກຊີມາ ແທັກຊີບອກ 5,000 ໄປໄໝຄັບ ວ່າຊັ້ນ.
ມາໃສ?
ຈາກກຸງເທບ.
ອໍ.
ຈາກກຸງເທບມາ ດີຍັງມີສາຍໄປອຸດອນ. ອ້າຍເຄີຍໄປຮັບເປັນເຮັດບາບເຂົາເຈົ້າອີກ. ມາຮອດເຮືອນ 4 ທຸ່ມເຄິ່ງ ມີຄົນໄລ່ມາອີກ ໃນທາງ ຕັດໜ້າລົດ ເບຣກໃສ່ ເບຣກໃນກາງຖະໜົນເລີຍນະ. ພະຍົດແຮງເນາະ ຄົນເນາະ. ເອົາໝາກແຕງບໍ່? ວ່າ ເອີ ວ່າ
ມັນຈະມີ
ຈົນຕົກໃຈ. ພໍໄປຮອດທ່າແລ້ວ ເຮົາກໍຢ້ານເນາະ ກໍເລີຍໃຫ້ເລີດນະ ແວະເຂົ້າຊອຍກ່ອນ ໄມ່งั้ນນະມີປະທະ. ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາມີປືນຫຼືມີຫຍັງ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າຕໍ່ສູ້ນຳເຂົາເຈົ້າເນາະ. ຖ້າເຂົາບໍ່ເມົາ ເຂົາກໍຄົງບໍ່ກ້າເຮັດປານນັ້ນ ເພາະວ່າເຮົາກໍຂີ່ຂອງເຮົາມາດີໆ. ອີທິວຈົນສັ່ນ ມັນແບບວ່າເປັນຄົນແບບມັກລົດຫັ້ນນະ ບໍ່ເປັນຕາຢ້ານ.
ອີ່ຫຼີ ເບິ່ງຊົງຄືຄົນ
ຄົນທີ່ບໍ່ຢ້ານຄືອີທິວ ໂພະປະທະ ໂພະ ເອີຍ
ອີທີນ
ອີທີນ ໂພະປະທະເລີຍນະ. ເປັນຫຍັງ? ເອີ ຫຼະ ຢ່າມັນນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຜິດຫຍັງ ຢ້ານຫຍັງນະ ອ້າຍເຈົ້າຢ້ານຫຍັງ? ບໍ່ໄດ້ຢ້ານຫຍັງດອກ ບໍ່ຢາກເອົາອາລົມມາໃສ່ ບັດພໍເວີເນາະ ໄດ້ ມາ
ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາມີຫຍັງ.
ມາ ພໍດີແຊບ.
ບວກ
ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາມີຫຍັງ ພ້ອມທີ່ຈະບວກ ອີທີນ. ພໍດີແຊບພີ່ນ້ອງจ๋າ ສອງຫໍ່ ຈະສາມຫໍ່ເດ້ ບໍ່ໝົດ.
ບໍ່ໝົດ ອີ່ມ ຄ້ານເລີຍ.
ເອີ ຄືຄ້ານ. อายจะไปฝรั่งเศส ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ไม่เกินวันที่ 20 เพราะว่าวีซ่าจะออกมาก็แล้วแต่ความช้าความเร็วของสถานทูต แต่ว่ามันไม่เกิน 14 วันอยู่แล้วจ้ะวีซ่า ยิ่งถ้าว่าเรามาในสถานะคนแต่งงาน มันแฮ่งขอผ่านง่าย 7 มื้ออ้ายก็อาจสิได้เลย พอวีซ่าออกก็ให้พ่อใหญ่เพิ่นซื้อตั๋วให้เลยจ้ะ พร้อมที่จะเดินทาง 1 ปีได้บัดนี้ได้ ใหญ่เป็นสาวแล้วเด้อสุเจ้า
ไปนานแล้ว
นานอยู่ไส
เนาะ
คนเรามันท้อแท้เนาะ
อืม ปีหนึ่งเขาจบ
จบพอดีเนาะ พอดีเลย ไม่คอนเกตอยู่
เอาผัว
แม่นแหละ
เราเป็นตัว มากิน
มื้อนี้ข้อยปากแดงแฮง เปลี่ยนลิปใหม่
เขาใส่เสื้อสีแดงด้วยกัน
เนาะ เขากินแซ่บแฮง กิน กิน สดบ่ ปากยังไงเหม็นพอกัน ต้องมากินสตอค่ะ อีหลีเนี่ย
แม่น
เพราะเมื่อเที่ยงสองห่อพอดี บัดนี้เขากินแค่สองห่อเนาะ ถ้าบ่อยากหลายนะ ถ้าอยากหลายตีกัน
แม่น
ถ้ามีมะม่วงเด้
อยู่ครัว
นัวแถบปลาแดก
แถมอ่ะ ผสมน้ำกะปิห่อหนึ่ง โอเคนะคะทุกคนจ๋า วันนี้อ้ายและลูกของเขาก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ